กลับมาอีกครั้งหลังจากผ่านไป สอง ปีนะคะ มาเป็นครั้งที่ สอง ก็ยังคงความประทับใจเหมือนเดิมนะคะด้วยความใส่ใจของท่านอาจารย์นะคะ ที่ดูแลพวกเราเป็นอย่างดี แล้วก็ให้ความรู้ที่มีประโยชน์มากๆค่ะ ก็คิดว่านำไปใช้ประโยชน์กับการทำงานได้ค่ะ
เป็นครั้งแรกนะฮะก็ไม่ได้รู้จัก The Best ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะเพราะว่าบริษัทส่งมา แต่พอมาได้รับการอบรมสองวันนี้รู้สึกโอ้โห เหนือความคาดหมายมาก วันแรกตั้งใจแค่ว่ามาแค่ดูทำสไลด์เป็นนะฮะทำ present ได้ปรากฏว่าสิ่งที่ได้มากกว่านั้นก็คือ การวิธีการพูดที่ถูกต้องพูดที่มีน้ำเสียงเร้าใจ ซึ่ง คอร์สต่อต่อไป ลงมาแล้วครับ เดี๋ยวต้องลงต่อแน่นอน
คอร์ส Presentation and Pitch เนี่ยนะคะ ตอนแรกที่มาเนี่ยกะว่าเอ๊ะมาแค่พัฒนาอะไรนิดหน่อย แต่ว่า พอมาเรียนแล้วเนี่ยมันได้อะไรที่มากกว่ามากกว่าที่เราตั้งใจจริงๆ ยังคงเป็น the best เหมือนเดิมค่ะ
คือครั้งแรกก็คิดว่าจะมาดูในการพัฒนา PowerPoint แต่เมื่อมาแล้วมันมี หลาย ๆ อย่างที่มันแตกแขนงออกไป ซึ่งซึ่งซึ่งมันจะสำคัญกว่า PowerPoint นะครับ แล้วก็พูดง่ายว่าเป็นหลักสูตรที่สามผมได้ได้อบรม คือทั้งฝึกพูดทั้งฟังและอันนี้ก็เป็น Presentation ครับครบนะครับของ The Speech แต่ว่ามีประโยชน์มากครับ
สูตรไม่เป็นไปตามคาดหมายเลยนะคะ แต่มันเหนือความคาดหมายจริงๆค่ะ
สำหรับ The Best นะครับ เรียนเหมือนไม่ได้เรียน สอนเหมือนไม่ได้สอนครับ ต้องลองมาเรียนเองครับ
วันแรกที่มาอาจารย์ให้พูดถึงความคาดหวังคาดหวังว่าจะมาเรียนการทำ PowerPoint แต่สิ่งที่ได้รับอะค่ะมันมากกว่านั้นนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์